พามาทำความสะอาดสวนกันค่ะวันนี้ป่ามะเขือรกมากเลยค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ
ค่ะ
แม่มนไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย เพราะว่ามีเป็ด มีเป็ด มีเป็ดน้องไก่อยู่ด้วย ใช้หญ้าเนี่ยเป็นปุ๋ยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆพักค่ะ
เหนื่อยก็
ธรรมชาติ ค่อยๆทำไปนะคะ นี่เห็นไหมขอบหญ้ารกมากเลยค่ะ ค่อยๆสางหญ้าออกนะคะ กอหญ้า เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไป กับมีดหวดคู่ใจนะคะ หนึ่งเล่มนะคะ อันนี้ใช้งานได้ดีมากเลยซื้อมาหลายปีแล้วก็ได้ใช้เต็มที่ปีนี้นะคะ
แม่มนค่ะ
เพราะว่าได้ลงสวนเต็มที่เลย ให้มันทำไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็หยุดนะคะ เห็นท้องทุ่งสีเขียวแล้วสดชื่นดีค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสะอาดตาขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวแม่มนจะตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้าซ้ำนะคะ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ค่อยสางไปช่วงเช้า พอแดดมากสายๆเราก็หยุดค่ะ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆ นิดๆหน่อยๆทำด้วยความสุขนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อย